จะลองมารีวิวเจ้าตัวโน้ตบุ๊กนะครับเครื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือโน้ตบุ๊กของ Lenovo นั่นเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็เกือบไม่ได้รีวิวแล้วนะครับ เนื่องจากผมสั่งไปในช่วงโปรโมชั่นนะครับ แล้วเหมือนร้านเนี่ยจะขายดีมาก ก็เลยทำให้เกิดการส่งล่าช้านะครับ อันนี้เนี่ยสั่งเกือบสัปดาห์นะครับ กว่าจะได้ของมานะฮะก็ถือว่า ไม่ได้มีประสบการณ์สั่งของแล้วรอนานขนาดนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งไม่คิดว่าจะสั่งจาก ช่วงแถวพระราม 9นะฮะเนื่องจากของร้านน่าจะอยู่แถวพระราม 9นะครับ มาส่งรังสิตเนี่ย ก็คือเกือบสัปดาห์หนึ่งเลยนะครับ แต่ว่า มาช้าไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มาแล้วเป็นของดีนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ เปิดตัวไปช่วงประมาณปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยราคาถูกลงเกือบหลักหมื่นเลยนะครับ ผมได้มาในราคา 20,000 นิดๆเท่านั้นเอง รวมโค้ดรวมนั่นนู่นนี่แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไป unbox แกะกล่องพร้อมๆกันเลยครับว่าข้างในนี้นะครับจะมีอะไรบ้าง เพราะว่าดูแค่กล่องเนี่ยก็น่าจะ ไม่ใช่มีแค่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป unbox พร้อมๆกันเลยครับ
Let's go.
โอเคครับทุกคนผมว่ามา unbox กันที่พื้นเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยผมซื้อ RAM กับ SSD อัปเกรดด้วยนะครับ ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขามีบริการอัปเกรดให้ฟรีนะครับ ถ้าเราซื้ออุปกรณ์หรือว่าพวก RAM SSD ของเขานะครับ รวมถึง เคยเข้าไปดูในรีวิวของร้านนะครับ เขามีบริการติดตั้งโปรแกรมให้ฟรีด้วยนะครับ ถ้าใครซื้อมาแล้วไม่รู้จะติดตั้งโปรแกรมอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็น่าจะลองทักหาที่ร้านได้นะครับ ร้านนี้เขาตอบไว ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดร้านรวมถึง ลิงก์สั่งซื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะอุปกรณ์ที่เขา ติดตั้งให้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมสั่งซื้อแล้วนะครับว่า เขาจะใส่อะไรมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว RAM นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น SSD นะครับ โอเค M.2 แล้วก็อันนี้เป็นใบเสร็จนะครับ เพราะว่าไอ้2ชิ้นนี้ที่ผมสั่งมานะครับ มันก็มีประกันอยู่นะครับ ซึ่งถ้ามันเกิดอาการเสียหายนะครับ น่าจะเอาใบเสร็จไปยื่นเคลมได้นะครับ โอเค ส่วน นี่นะครับ Key Item สำคัญของเรานะครับ เรามาแกะพร้อมๆกันเลย ซึ่งก็งงตอนแรกของส่งมานี่งงเลยนะครับเพราะว่า โน้ตบุ๊กมันไม่น่าจะมีลักษณะกล่องแบบนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ เหมือนจะเป็น โน้ตบุ๊กพร้อมของแถมนะฮะไม่รู้ว่าเขาแถมอะไรมาบ้าง โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกล่องโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ มีถุงของเขาด้วยนะครับนี่นะครับผมสั่งมาจากร้าน Notebook Store นะครับอันนี้ชัดเจน โอเค ซึ่งรุ่นที่ผมสั่งเป็น Lenovo IdeaPad Gaming 3 นะครับแล้วก็มีใบเสร็จให้มาตรงนี้ นะครับซึ่งเขารับติดตั้ง แรมแล้วก็ SSD ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คด้วยละกัน นี่นะครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับเขาก็ต้องมีรอยแกะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าให้เขาอัปเกรดให้นะครับ เปิดเลย แล้วก็ เดี๋ยวจะเช็คนะครับว่า ทางร้านนะครับแกะแล้วประกอบดีหรือเปล่านะครับ โอเค นี่นะครับ ตัวโน้ตบุ๊ก แท้ เดี๋ยวอาจจะ ขออนุญาต ไปดู ถ่ายให้ ทุกคนดูนะครับบนโต๊ะอีกทีหนึ่งนะครับว่า ลักษณะตัวเครื่องเป็นยังไงนะครับแล้วก็ทางร้าน แกะแล้วประกอบ โอเคไหมนะครับหรือว่า มีความเสียหายอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่า ดูเบื้องต้นนะครับเขาก็ แงะแล้วประกอบกับ ดีนะครับไม่มีรอยปะวะ ไม่มีรอยนะฮะไม่มีรอยโอเค น่าจะไม่มีรอยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้บนโต๊ะก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ นี่นะครับเป็นอะแดปเตอร์แล้วก็ปลั๊กนะครับ โอเค ขออนุญาตวางก่อนนะฮะ รวมถึงในส่วนของ ของแถมนะครับของสมนาคุณที่เขาให้มามีอะไรบ้าง มีกระเป๋าโน้ตบุ๊ก IdeaPad Gaming นะครับ Modern Backpack กระเป๋าเป็นลักษณะไหนเอ่ย นี่นะครับอันนี้เป็นกระเป๋า ของ Lenovo ที่เขาแถมมาให้นะครับ ด้านในก็เป็นอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นซองใส่โน้ตบุ๊กนะครับขนาด 15.6 นิ้ว นี่นะฮะ แถมอะไรมาบ้าง จอยเกม จอยหนึ่ง แถมอะไรมาอีก อันนี้ ซิลิโคนปิด คีย์บอร์ดนะครับ กันฝุ่น อันนี้ ที่เช็ดจอนะครับ แผ่นรองเมาส์ Top Online Notebook Store น่าจะ สองร้านนี้น่าจะเป็นร้านเดียวกันนะครับแต่ว่า Top Online เนี่ย ที่ดูแล้วเหมือน เดี๋ยวนะมันคุ้นๆ Top Online เนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับว่าแล้วคิดว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าของเนี่ยเป็น โคกันนะครับระหว่างที่กรุงเทพและเชียงใหม่หรือเปล่านะครับเลยมีการจัดส่งล่าช้านิดนึงนะครับ อันนี้ หน้ากากอนามัยนะครับ <laughs> อันนี้ เจลแอลกอฮอล์ก็ให้มานะครับ แล้วก็เมาส์ไวเลสนะครับ โอเค และสุดท้าย <laughs> ไฟ LED USB นะฮะ โอเคอันนี้ก็แถมมาให้นะครับ โอเคครับก็ Unbox ทั้งสองกล่องนะครับกล่องอะไหล่กับกล่อง ตัว โน้ตบุ๊กนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูโน้ตบุ๊กกันอีกทีนะครับ โอเคครับทุกคนก่อนจะรีวิวเจ้าตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็อยากจะรีวิวโต๊ะกับเก้าอี้ที่แอดมินใช้มากเลยนะครับเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่ปี 2547 นะครับ 20 ปีแล้วยังไม่พังสักทีนะครับอยากจะซื้อโต๊ะใหม่นะฮะแต่ว่าคนที่บ้านบอกว่าตัวเก่ามันยังนั่งได้อยู่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเศร้ามากๆนะครับ ซึ่ง กลับเข้าเรื่องของโน้ตบุ๊กของเราดีกว่านะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับก็เป็น Lenovo IdeaPad Gaming 3 นะครับรหัส 15IAH7 นะครับ 82S900WMTA นะครับโดยสเปคคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็น Intel Core i5 นะครับรหัส 12650H นะครับ RAM เนี่ยในตัวเครื่องนะครับเขาจะให้มาแค่เป็น RAM DDR4 นะครับ8 GB เท่านั้นส่วนความจำนะครับก็จะเป็น 512 GB นะครับแต่ว่าเป็น SSD M.2 นะครับซึ่งในที่นี้นะครับสามารถอัพ RAM แล้วก็ SSD ได้ด้วยนะครับส่วนการ์ดจอนะครับก็จะเป็น NVIDIA Ray Tracing หรือว่า RTX 3050 นะครับ4 GB DDR6 นะครับแล้วก็ Boost Clock อยู่ที่ 1,740 MHz นะครับแล้วก็ TGP อยู่ที่ 85 วัตต์สเปคหลักคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 2.3 กิโลกรัมนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับจะมีความละเอียดระดับ Full HD นะครับเป็นจอ IPS ความสว่าง 300 nits แล้วก็มี Anti Glare สีตรง 100% นะครับ RGB 165 Hz ก็ใครที่เป็นสายคอนเทนต์นะครับหรือว่าตัดต่อภาพแต่งภาพนะครับตัดต่อวิดีโอเนี่ยส่วนตัวก็ว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะอยู่นะครับแล้วก็ด้วยการ์ดจอด้วยชิปประมวลผลนะครับก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่และที่สำคัญนะครับเจ้าตัว Lenovo IdeaPad Gaming 3 ตัวนี้นะครับมีประกันถึง 3 ปี On-Site Service นะครับรวมถึงประกันอุบัติเหตุ 1 ปีด้วยนะครับก็ในส่วนนี้เนี่ยค่ายอื่นๆเนี่ยยังมีแค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่า Lenovo เนี่ยใจถึงนะครับให้มาถึง 3 ปีเลยทีเดียวเอาละครับในส่วนของดีไซน์คร่าวๆของเจ้าตัว Lenovo IdeaPad Gaming 3 เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับตรงนี้ซึ่งเปิดเครื่องก็จะเป็นคีย์บอร์ดสีนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็มีตัว numpad นี่นะครับ มาให้พร้อมเลยทีเดียว ส่วน ด้านฝาของตัวเครื่องนะครับ ฝาของตัวเครื่อง ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีสกรีนโลโก้ ของ Lenovo อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคมันก็จะดูไม่ได้แบบว่าดีไซน์ฉูดฉาดหวือหวาเท่าไหร่นะครับใครที่ชอบแบบเรียบๆเนี่ยคิดว่า Lenovo น่าจะตอบโจทย์ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของระบายความร้อนนะครับรวมกับตรงนี้ด้วยนะครับออกแบบให้ยื่นมาด้านหลังให้เท่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีแถบสีฟ้าให้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ในส่วนของการระบายอากาศนะครับระบายความร้อน พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้ ด้านข้างนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น ตัว 3.5 นะครับ พอร์ต 3.5 สำหรับเสียบหูฟังหรือว่าเสียบไมโครโฟนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น USB 1 พอร์ตนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น USB อีก 1 พอร์ต ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต HDMI ตรงนี้นะครับแล้วก็มีพอร์ต LAN RJ45 นะครับ Thunderbolt แล้วก็ตัวเชื่อมต่อกับปลั๊กไฟนะครับ โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลำโพงนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นี่นะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ถ้าเป็นเกม Shooting FPS นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ปรับสุดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าก็นะมันก็คือเกม Counter Strike นะครับ ก็จะไม่ได้แบบว่า นี่นะฮะ ก็จะไม่ได้แบบ มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลอง เป็นเกมพวกเกมแนววางแผนให้ดูนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะลองเปลี่ยนไปเล่นตัวDota Underlord นะครับ หรือว่า .A Underlord นะครับ มันจะมี ฮีโร่หลายๆตัวนะครับ ที่แบบเหมือนเป็นเกมวางแผนนะครับ ก็สำหรับ .A Underlord นะครับ ก็ยังมี frame rate ตกๆอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวจะเอาช่วงที่ มีการเปิดศึกกระหน่ำกันหลายๆตัวนะครับ แล้วก็ทุกตัวเนี่ยมีการสาด skill ใส่กันนะครับ มันก็จะแบบเป็นเอฟเฟกต์หลายๆตัวหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ frame rate ตกลงไปบ้างนะครับ 4-5 เฟรมนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาไม่ทำให้เกมกระตุกนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย เปิดสุดรวมถึงอัดจอไปด้วยนะครับ ก็ลองดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะเอาอยู่เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Intel Core i7 นะครับ 12650 กับการ์ดจอ GeForce RTX 3050 นะครับ
Mama Eve would be proud.
ในส่วนของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็ ค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าจอดีสีตรงนะครับ การตัดต่อวิดีโอไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เกรดสียังไงเนี่ยก็คือไปได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ด้วยความที่มีการ์ดจอมาช่วยนะครับ มันก็จะดีกว่าชิปเซตที่ เป็น onboard อยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าชิปเซต onboard รุ่นหลังๆนะครับ การทำงานของ GPU เนี่ยก็ดีกว่าเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ ยิ่งเป็นรุ่น Core Ultra นะครับที่เพิ่งออกมาต้นปีนี้เนี่ยการทำงานของตัว GPU นะครับ ก็ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพดีขึ้นมากๆนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ คนชอบนะครับ แต่ว่าตัว Core Ultra ที่ออกมาล่าสุดนะครับ ราคาก็จะแพงกว่ารุ่นนี้นะครับสำหรับ โน้ตบุ๊กด้วยกันนะครับ ในส่วนของเมาส์และการคลิกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะแม่นอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ข้อดีอีกข้อหนึ่งของตัว Lenovo IdeaPad นะครับ ก็คือในส่วนของกล้องนะครับ สามารถ มีสวิตช์ปิด ตัวกล้องได้นะครับ เพื่อความเป็น private นะครับ เผื่อบางทีเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าตัวกล้องเนี่ยบันทึกภาพอยู่หรือเปล่านะครับ เราสามารถเลื่อนสวิตช์ปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ฟังก์ชันเปลี่ยนสีของไฟคีย์บอร์ดก็มีนะครับ หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ แค่กดฟังก์ชันกับ Space Bar นะครับแบบนี้ครับผมนี่นะฮะโปรแกรมพื้นฐานนะครับ ก็เป็น Windows 11 นะครับ แล้วก็มีโปรแกรมมาให้นิดหน่อยนะครับ หรือว่าสำหรับตัวร้านที่ผมซื้อนะครับ เขาสามารถลงโปรแกรมให้เราได้นะครับ เราก็message ไปขอเลยนะครับว่าอยากให้ลงโปรแกรมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ และสรุปภาพรวมของเจ้าตัว Lenovo IdeaPad Gaming 3 รุ่นนี้นะครับ ภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับงานคอนเทนต์หรือว่าตัดต่อวิดีโออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ด้วย Intel Core i7 นะครับ Generation 12 เนี่ย ถือว่ายังไม่ตกรุ่นเกินไปนะครับ กับราคาในช่วง 20,000 บาทนะครับ รวมโปรโมชั่นแล้วนะครับ แล้วก็ บวกกับเจ้าตัว NVIDIA RTX 3050 นะครับ ก็สามารถ ตัดต่อ Create วิดีโอได้อย่างลื่นไหลพอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องของเกมนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกม ไม่สเปคจัดเกินไปนะครับ ส่วนตัวเนี่ยรุ่นนี้ก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อให้เป็นสเปคจัดๆหรือว่าเกมใหม่ๆนะครับ ก็ยังพอได้เหมือนกันนะครับ ส่วนความไม่พอใจของรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือยังคงให้แรมมาที่8 GB DDR4 นะครับ ซึ่ง เราคงต้องไปอัพเพิ่มนะครับ เป็น 16 GB ขั้นต่ำก็ยังดีนะครับ แล้วก็แรม DDR4 ตอนนี้เนี่ยราคาถูกๆก็มีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 500-600 บาทอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ หรือว่า บางที่เนี่ยมีโปรโมชั่นแถมแรมนะครับ ซึ่ง การมีแรมอีก8 กิกเนี่ยถือว่าช่วยได้เยอะมากนะครับ รวมถึง เรื่องของ SSD นะครับ ก็ให้มา 512 เนี่ย ถ้าเป็นสายเกมหรือว่าทำคอนเทนต์เนี่ย footage โหลดมาหรือว่า ถ่ายมาทีนึงนะครับ ก็ต้องบอกว่า 512 กิกเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับสำหรับวิดีโอไฟล์ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกหนึ่งข้อนะครับ ก็คือ เครื่องนี้นะครับไม่มีตัว card reader นะครับ เราอาจจะต้องหาตัว card reader มาใส่เองนะครับ ก็อาจจะต้องเสียตังค์อีกประมาณ 60-70 บาทนะครับ ประมาณนี้ ก็ นี่ก็เป็นข้อเสียหลักๆนะครับของตัวเครื่องนะครับ แต่ว่า ข้อเสียของตัวร้านนะครับ ทางร้านที่เราซื้อมาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยก็ เรื่องของหากเราซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะครับในช่วงเขามีโปรโมชั่นพิเศษ เพราะว่าโปรโมชั่นของทางร้านเนี่ย confirm ได้เลยว่า เขาเนี่ยลดหนักจริง คุ้มกว่าร้านอื่นแน่นอนนะครับ ในรุ่นเดียวกันเนี่ยราคาค่อนข้างจะดีกว่าร้านอื่นนะครับ แล้วก็ ข้อเสียที่ว่าเนี่ยถ้าซื้อในโปรโมชั่นมันจะมีความล่าช้าในการจัดส่งนะครับ คิดว่าลูกค้าค่อนข้างจะเยอะมากนะครับสำหรับร้านนี้ อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นคลิปนะครับว่าผมใช้เวลารอเครื่องนี้เนี่ยเกือบ 1 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อดีของทางร้านก็พอมีนะครับ นั่นก็คือ 1 ถ้าเรา ซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับ ที่จะติดตั้งเพิ่มเนี่ยทางร้านติดตั้งเพิ่มให้ฟรีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก SSD หรือว่า RAM นะครับ ราคาก็ค่อนข้างดีกว่าร้านอื่นด้วยเช่นกันครับผม รวมถึง ร้านนี้นะครับตอบค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยถามเขาได้เลยนะครับ ของแถมที่ได้ก็ อย่างที่เห็นกันตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเขาแถมอะไรบ้างนะครับ คุ้มไม่คุ้มแล้วแต่พิจารณากันเลยนะครับ ซึ่ง ตัว Lenovo IdeaPad Gaming 3 นะครับ ที่แอดได้มาเนี่ย ราคาอยู่ที่ 20,000 นิดๆนะครับ ไม่ถึง 21,000 บาทด้วยซ้ำ แล้วก็ คิดว่าน่าจะ ค่อนข้างคุ้มกว่าร้านอื่นแล้วนะฮะ แล้วก็ ข้อเสียอีกหนึ่งข้อของร้านนะครับอันนี้เพิ่งนึกได้เลย คือ ที่ร้านนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยเขาบอกว่าไปรับที่ร้านได้นะครับ แต่ว่าช่วงโปรเนี่ยเหมือนจะไปรับที่ร้านไม่ได้นะครับ โอเค หลักๆก็มีอยู่เท่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลายแทงไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดหรือว่า description ให้ทุกคนไปตามกันได้เลยครับ แล้วก็ส่วนที่เลือกเป็นตัว Core i7 Generation 12 บวกกับการ์ดจอ RTX 3050 นะครับ ก็เพราะว่า ความแรงประสิทธิภาพนะครับ อาจจะไม่ต่างกับตัว Generation 13 แต่ว่าเป็น Core i5 อะไรอย่างนี้มากมายนะครับ น่าจะไม่ถึง 10%นะครับ แล้วก็ Generation 14 ก็ตอนนี้เนี่ยราคายังค่อนข้างแพงอยู่นะครับ เนื่องจาก ชิปเซ็ต Generation นี้เพิ่งเปิดตัวนะครับ รวมถึง Intel Core Ultra ทั้ง Core Ultra 5 หรือว่า Core Ultra 7 นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวเพิ่งไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ ก็ ความแรงของแกนหลักนะครับ จะไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่า แกนย่อยนะครับ จะค่อนข้างมีความแรงต่างกันพอสมควรนะครับ ก็ประมาณ 20-30% เลยนะครับ แต่ว่าต้องแลกกับเงินอีกประมาณ 10,000 บาทนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ ก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับ แต่ว่าตัว Core Ultra นะครับ จะมีดีอีกอย่างในเรื่องของ GPU นะครับ ก็ การประมวลผลกราฟิกของเขานะครับ ดีขึ้นมาก แล้วก็ ในเรื่องของ NPU นะฮะ ที่จะเป็นระบบ AI นะครับ เข้ามาช่วยประมวลผลนะครับ ก็ Generation เก่าๆ จะไม่มีนะครับ แต่ Core Ultra เนี่ย NPU มาแล้วนะครับ โอเค ก็สรุปวันนี้คร่าวๆ การรีวิวของผมนะครับ กับช่อง Neotech Thailand เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ รีวิวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครั้งแรกนะครับ อาจจะเงอะๆงะๆนิดนึงนะฮะ ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Let's go.